A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer stream games นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาสอนพูดในเกมซากุระกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดไปที่เมนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมสีแดงไว้ให้นะคะตรงนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันนะคะก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมสีแดงไว้ให้นะคะ ทุกคน กดที่การตั้งค่าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทุกคนเลื่อนลงไปเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมสีแดงไว้ให้นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ เราติ๊กถูกเลยค่ะ พอเราติ๊กถูกมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย กดกากบาทก่อน แล้วก็กดไปที่เมนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะวงกลมสีแดงไว้ให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนกดเข้าไป ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมอะค่ะ เดี๋ยววงไว้ให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนติ๊กถูกลงไปเลยนะคะ ติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลง เฮ้ยเลื่อนขึ้นไม่ใช่ แล้วก็ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววงไว้ให้ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ทุกคนกดแม่มันติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วแล้วทุกคนเนี่ยเห็นที่ช่องตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยกดลงไปแล้วก็พิมพ์ว่าอะไรก็ได้เลยนะคะ เราจะพิมพ์ไปมั่วๆเลยนะคะพิมพ์ไปมั่วๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เรามาลองดูกันว่าตัวละครในเกมซากุระเนี่ยจะพูดจริงหรือเปล่านะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะเริ่มเลยนะคะทุกคน มา ลองให้ตัวละครกดพูดดูนะเห็นไหมทุกคนพูดได้แล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย